โอ้โห นี่เปิดครึ่งหลังมานี่ประตูได้ปัดเลยนะครับ ปัดปัดออกไปได้นะครับนิดเดียวเองนะครับประตูนี่ตัวใหญ่มากนะครับทางด้านวัดม่วงนะ โอ้โหแกนี่โดนปัดไปได้นะครับ ในบอลนี้ตรงนี้ก็อ้าวนี่นะครับ เริ่มครึ่งเวลาหลังมานะครับไม่กี่นาทีนะครับไม่ถึงนาทีนะครับก็ ยิงทีมเพื่อนนำไปแล้วนะครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับจากหนึ่งเบอร์แปดนะครับ ครับตอนนี้วัดม่วงนี่ต้องเร่งแล้วนะครับ เป็นบอลบอลอยู่ที่ต้นครับเปิดมาก็ถึงมือผู้รักษาประตูครับ บุญหลอกอ้าวยังไงเอ่ย อ้าวลูกนี้ไม่ฟาวนะครับโอ้โหจอร์จสกัดออกด้านข้างไปนะครับเกือบพลาดแล้วนะครับอูดลูกเมื่อกี้นะครับ โดนแย่งบอลไปนะครับดีนะครับที่เพื่อนช่วยไม่ทันอ้าวโดนบางบอลอยู่ ดึงนิดนึงนะครับอยู่ที่ต้นดึงกันอยู่ อ่าเป็นลูกฟาวตรงกลางสนามนะครับ เป็นทางด้านวัดม่วงนะครับได้ลูกฟรีคิก ตอนยิงลูกนี้ก็อ้าวนะครับไปติดโจกันแทนนะครับบอลอยู่ที่โอ ยังได้บอลอยู่นะครับก็ได้ร่วมแรงกับจอนะครับ ดิวกระชากไปนะครับ ถ่ายมาที่ ที่ทันนะครับคืนมานะครับให้ที่บิวดึงสวยตรงนี้แต่ว่าก็แรงไปหน่อยบอลอยู่ที่โจครับโนเนมถ่ายทะลุมาที่โอดึงนิดนึงนะครับทำท่าจะยิงไม่ยิงนะครับให้จอร์จยิงตรงนี้ก็ไปติดต้นนะครับ ยิงอีกรอบก็โอ้โหน่าเสียดายครับ โด่งข้ามคานไปนะครับโอ้โห นะฮะเล่นกันมาสวยครับลูกนี้ จังหวะจบสกอร์นี่ยังไม่เด็ดขาดพอนะครับ
ตั้งแต่ครับตั้งแต่มา
เป็นลูกตั้งเตะจาก ประตูนะครับ ก๊อฟผู้รักษาประตูนะครับหายสั้นๆไปที่อูด ชิปมาตรงนี้ที่โจ ยังได้บอลอยู่มาที่แว่น จ่ายไปที่โอลูกนี้ยังไงเอ่ยยิงลูกนี้ก็โอ้โห ชนสามเหลี่ยมทองคำเลยนะครับไม่น่าเสียดายนะฮะลูกนี้ เกือบเป็นประตูที่ห้าแล้วนะครับ ต้นเปิดมาลูกนี้ก็บิวจับบอลไม่ได้อูดบังไว้อยู่ ปั๊มกันอยู่นะครับตอนนี้ อ่าเปิดไปติดนะครับอยู่ได้บอลอยู่ตามตรงนี้ก็โอ้เข้าไม่ทันนะครับทางด้านเจ้าทันนะฮะเบอร์สิบห้า แหม ได้มาเป็นสองตัวนะครับแต่ว่า โดนแย่เอาเข้าไม่ทันนะครับมาที่โจนะครับได้สวนแล้วนะครับ ล็อกนิดนึงนะครับคืนไปที่โอ ยังได้ลูกเตะมุมครับลูกนี้ โอ้เปิดมานะครับหนึ่งพักบอลไว้ล็อกนิดนึง ไม่ยิงนะครับอ้าวใหญ่สกัดออกมาอ้าวลูกนี้ โอ้โห จากบอลพลาดนะครับแต่ว่าทางด้านเจ้าทางก็ ไม่คิดว่าบอลจะมาถึงนะครับ เล่นกันสั้นๆครับ จอดมาคืนไปที่โจสวยครับลูกนี้หนึ่งล็อกนิดนึง ยังได้บอลอยู่นะครับถ่ายมาที่แว่น ไปที่โอ ก็ติดเจ้าต้นนะครับออกด้านหลังไปตรงนี้เซนเตอร์นะครับต้องทำงานหนักนะครับเจ้าต้น จ่ายไปตรงนี้ก็ อยู่ที่อู๊ดครับจ่ายมาติดบิวยังได้บอลอยู่ครับอู๊ด มาที่จอร์จจ่ายไปทางด้านข้างไปให้กับ โอเปิดลูกนี้ก็โดนสกัดออกมาครับเบอร์สิบสองยังได้บอลอยู่ครับ โอซิปไปตรงนี้ก็โอ้โหแรงไปหน่อยครับ เอาด้านข้างไปเปลี่ยนตัวอีกรอบนะครับ ทางด้านโนเนม ใหญ่ทุ่มให้วิวสั้นๆมานะครับบอลอยู่ที่ต้น ต้นเปิดมาตรงนี้ก็แรงไปนะครับถึงมือผู้รักษาประตู ต้นมุงมา อยู่ที่จ๊อบชิปมาให้กับโจยังได้บอลอยู่ครับ ถ่ายไปให้กับหนึ่ง หนึ่งนิดนึง ยังได้บอลอยู่ที่จ๊อบดึงสวยครับตรงนี้มาที่แว่น โอ้โหแต่ตรงนี้แรงไปหน่อยครับโจวิ่งไม่ทันนะฮะให้รู้กันนะครับ แต่ว่าสกอร์ตอนนี้ก็ยังนำอยู่ครับสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับยังได้เปรียบอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ อ้าวบอลอยู่ที่โจครับยิงไกลไหมถ่ายไปที่หนึ่งนะครับดึงนิดนึงดึงสวยครับไม่ยิงตรงนี้ก็อ้าวชนเสาแล้วครับยิงอีกรอบก็โอ้ ห่างเสาไปไกลเลยนะครับ แหมเมื่อกี้น่าเสียดายครับหนึ่งยิงไปชนเสานะฮะ บอลเปิดมานะครับอ้าว ทันมงออกด้านข้างไปนะครับ จะขยับเปลี่ยนตัวอีกรอบไหมครับโนเนมนะฮะ วุฒทุ่มมาที่หนึ่ง บางบอลไม่อยู่แต่ก็โดนแย่ออกด้านข้างไปครับที่ วุฒยังได้ทุ่มครับโนเนมยังได้ทุ่มนะครับทุ่มมาอยู่ที่โจ มาที่จอร์จจะยิงไหมดึงนิดนึงยิงตรงนี้ก็ติดมือผู้รักษาประตูทิปตรงนี้ใกล้ๆก็ เรียบร้อยครับเบอร์แปดเจ้าหนึ่งนะฮะ ทำประตูให้ทีมขึ้นนำไปแล้วครับห้าประตูต่อหนึ่งนะครับ เหมาคนเดียวสองลูกเลยนะครับหนึ่งนะครับเบอร์แปด พอยิงได้นี้ก็เปลี่ยนตัวเลยครับโนเนมนะครับนะฮะเอาเบอร์ห้าสี่ลงมาแทนเบอร์แปด เดี๋ยวยิงลูกนี้ก็ ปัดนะครับเมื่อกี้นะครับจะป๊อปปัดไปนิดนึงนะครับ ยังเป็นลูกเตะมุมทางด้านของวัดม่วงนะครับจะไล่ตีตื้นมาได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเปิดมาลูกนี้ต้นมุมไปก็โอ้โห ไม่ตรงกรอบนะครับ ตั้งเกมกันใหม่ครับที่โนเนม เปิดโด่งมาลูกนี้ใหญ่ได้ไหม ใหญ่บางบอลอยู่อ้าว อ้าวสวยครับลูกนี้ แย่งบอลมาได้ครับผ่านมาที่ต้น เข้ากลางไปจ่ายไปให้เพื่อนเบอร์สิบสอง คือมันนี้ก็ยังได้บอลอยู่ครับล็อกนิดนึง ยังได้บอลอยู่ ลากมาที่ใหญ่ จ่ายบอลสั้นๆนะครับที่ทัน โอ้โหไฟสวยครับลูกนี้จ่ายมาลูกนี้ก็โอ้โห แรงไปหน่อยครับเจ้าบิวไม่ทัน สกัดช่วยกันดีครับทางด้านโนเนม ตัวนี้ต้อง บอกให้เพื่อนเข้ามารับบอลหน่อยนะครับ ไปที่ทันนะครับจ่ายตรงนี้ก็เสียนะครับ ทันไหมเบอร์ห้าสี่ไม่ทันนะครับออกด้านข้างไป เป็นลูกทุ่มครับของทางด้านวัดม่วงเบอร์สิบสอง สวยครับตรงนี้อ้าว จับตัดบอลได้ยังไงเอ่ยถ่ายมาที่ให้เพื่อน ดึงบอลแย่งบอลอยู่นะครับโดนเจ้าใหญ่แย่ไป ขึ้นมาที่อู๊ด ไปที่แว่น มาที่อู๊ดอีกรอบ เปิดโด่งไป ยังได้บอลอยู่ครับอ้าว ลูกยังไม่ออกนะครับอ้าวออกไปแล้วครับเป็นลูกทุ่มของทางด้านโนเนมนะฮะ อุดยิงไปตรงนี้ก็ไปติดต้นนะครับ ยังตามไปเล่นได้บอลอยู่นะครับ เป็นลูกตั้งเตะกลางประตูเลยครับ วัดม่วงตอนนี้ยัง เปลี่ยนตัวอีกรอบครับเป็นทางด้านเจ้านัทลงไปแทนเจ้าใหญ่เบอร์สี่เลยครับ เป็นสั้นๆกับผู้รักษาประตูครับอยู่ที่ต้นเปิดมาลูกนี้ก็ อยู่ที่บอลอ้าวนัดยิงลูกนี้ก็เบาไปหน่อยครับ มาที่อุดถ่ายมาที่แว่น ถ่ายมาที่โออีกรอบ ถ่ายไปที่แว่นอีกรอบนะครับเป็นไงเอ่ยจ่ายไปครับโอ้โลกเลยนะฮะลูกนี้ก็โอ้โหเจ้านัดวิ่งหน้าตั้งมาสกัดไม่ได้ทันนะครับ ยังบุกได้ต่อเนื่องนะครับหน้าโนเนมเล่นสั้นๆกับเพื่อน ไปที่โออีกรอบทิปมาตรงกลางลูกนี้ก็โอ้โหไกลไปถึงแว่นนะครับอ้าวยังไงเอ่ยบิวได้บอลอยู่หลอกสวยครับลูกนี้กระชากไปไม่ถึงทันนะครับโดน เจ้ารานสกัดออกด้านข้างไป ยังได้บอลอยู่ครับวัดม่วง ยิงลูกนี้ก็อ้าวไม่ตรงกรอบนะครับ หลุดออกด้านหลังไปนะครับ เหลือเวลาไม่มากแล้วครับตอนนี้นะฮะ ครับประมาณ เก้านาทีนะครับตอนนี้ครับ จะเปลี่ยนตัวอีกรอบนะครับทางด้านวัดม่วงนะครับ เอา เจ้าคลุกนะครับลงมาแทนนะครับเพื่อนนะฮะแล้วก็เบอร์สิบสองไปเป็นประตูอีกรอบนะครับเจ้าบอล ตัวนี้ก็ขยับเปลี่ยนตัวครับเมื่อกี้นะฮะเอาโจลงมาอีกรอบนะครับแทนอู๊ดนะฮะ หายใจไม่ทันนะครับออกมาพักก่อน เกมเริ่มกันใหม่นะครับ พอเปิดมา องไม่ได้ครับนัด ยังได้บอลอยู่อ้าวยังไงเอ่ยลากไปนะครับทันไหมยังทันอยู่ครับเปิดมาก็โอ้โห หักมาไม่ทันนะครับบอลหลุดออกด้านข้างไป เป็นสั้นๆมาครับที่รัน จ่ายไปตรงนี้ก็ไปติดทางด้านบอล เล่นกันกับนัดอยู่ครับหนึ่งสอง มีโอกาสแล้วนะครับ โอ้โห โดนแว่นมาแย่ออกด้านหลังไปได้ทันนะครับเป็นลูกเตะมุมของวัดม่วงนะครับ เราต้นนะครับจะเปิดลูกเตะมุมมา เปิดมาตรงนี้ก็ยังสกัดไม่ได้นะครับ ยังเป็นลูกเตะมุมอีกรอบนะครับ โดนสั้นๆมานะครับโอ้โหปาตรงนี้นะครับ อย่างในลูกเตะมุมนะครับครั้งที่สามนะครับ เปิดมาตรงนี้ก็โอ้โหยังติดอยู่ครับ แหมยืนบังเสาแรกเลยครับแว่นครับ ครั้งที่สี่เปิดมาตรงนี้ก็โอ้โหทันมุมไม่ถึงนะครับ แหมน่าเสียดายลูกนี้นะ ตัวรองสวยครับลูกนี้ เปิดไหมเพื่อนถึงไหมโอ้โหยังตัดบอลได้ครับอยู่ที่บิวมาที่ต้นนะครับ ทำท่ายิงลูกนี้ก็ไปติดโจ อ้าวบอลไปโดนมือของเจ้าโอนะครับเป็นลูกฟรีคิกของทางด้านวัดม่วงตรงกลางสนาม ชิปยิงลูกนี้ก็อ้าวลองนะครับลูกนี้โอ้โหตวัดไม่โดนนะครับ โอ้โหเจ้าป๊อบนี่ยัง ตะคุบบอลไม่ได้ทันนะครับอ้าวจะยิงไหมเอ่ยหลุดเดียวลูกนี้ก็จิ้มไป ยังปัดไม่ได้ครับผู้รักษาประตู หลอกนิดนึงนะครับแย่งบอลกันอยู่ ยังได้บอลอยู่ครับเปิดออกมานะครับเจ้านัทมาที่ต้นชิปมาลูกนี้ก็โอ้โหเจ้าทันหมงก็แรงไปหน่อยยังได้บอลอยู่นะครับ อ่าปั๊มบอลกันอยู่นะครับบอลอยู่ที่โจ จ่ายไปลูกนี้สวยครับดึงนิดนึงแล้วก็โอ้โหผู้รักษาประตู แย่เท้าสกัดออกด้านข้างไปได้ทัน โจทุ่มไกลมาลูกนี้ก็เข้ามือผู้รักษาประตู เปิดโด่งมาก็ไม่ถึงเพื่อนนะครับโอ้โห เป็นลูกแฮนด์บอลนะครับนะฮะ บอลไปโดนมือของเจ้าบอลนะครับ ได้ลูกฟรีคิกอีกรอบอีกรอบครับ NONAME ทำท่าจะยิงลูกนี้ก็เบาไปนิดนึงนะฮะ เป็นสั้นๆมาที่ต้น ต้นเปิดมาให้กับเพื่อนเจ้าบิวยังได้บอลอยู่นะครับเบอร์สิบเอ็ด แต่ว่าโดนแว่นนะครับไล่บี้ตัดบอลไม่ได้ทันนะครับคืนมาที่ผู้รักษาประตูแต่ป๊อปเปิดมาตรงนี้อ้าวติดเจ้าบอลไม่ถึงนะครับลูกนี้หมงก็ออกด้านข้างไป โอ้โหตอนนี้นี่นะฮะ มีโอกาสเหมือนกันนะครับวัดม่วงแต่ว่าก็ว่ายังทำไม่ได้นะครับ มาที่โจครับดึงบอลโอ้ทักษะค่อนข้างดีนะครับโจ ยังได้บอลอยู่นะครับอ่าเล่นง่ายๆให้กับแว่น ไปออกด้านข้างมานะครับให้กับเพื่อน ไอทีโอมาที่แว่นได้ยิงไหมเอ่ยโอ้โหหลุดไปก็ถึงมือผู้รักษาประตูนะครับ เปิดมาตรงนี้ก็เจ้าทานก็โอ้โหตัดบอลได้แต่ว่าก็แรงไปครับ เจ้าฟลุกวิ่งไปไม่ทันบอลออกด้านข้างไป เปลี่ยนตัวอีกรอบนะครับเจ้าหนึ่งครับลงมานะครับ เหลือเวลานะครับไม่ถึงห้านาทีแล้วนะครับตอนนี้นะ โนเนมยังนำอยู่นะครับห้าประตูต่อหนึ่งนะครับ โอ้โหเปิดมาสวยครับแต่ว่าบอลแรงไปหน่อยครับเจ้าโอหม่งไม่ถึงนะฮะ คู่ต่อไปนะครับทางด้านมัสรูมนะครับเจอกับป้อมศิรินนะครับยังไงมาถึงสนามแล้วนะครับก็ มาเปลี่ยนเครื่องแต่งกายนะครับพร้อมเลยนะครับ จะลองสวยนะครับจีที่เจ้าแรงอยู่นะครับเบอร์ห้า จ่ายไปโอ้โห ตรงนี้นี่จ่ายไม่ดูเพื่อนเลยนะ จ่ายได้ไม่ได้ครับบอลออกด้านข้างไป ต้นทุกไกลมานะครับ โอ้จะต้อง จะต้องลงนะครับหรือว่าจะใช้เท้านะ ยังได้บอลอยู่ครับที่บอลนะครับ จ่ายมาโอ้โหตะวันมาเล่ตรงนี้ก็ เบาไปหน่อยครับอยู่ที่โจครับบอล ถ่ายไปที่หนึ่ง ดึงนิดนึงคืนมาสวยครับที่โจอีกรอบจ่ายมาให้เพื่อนตรงนี้ โอ้โหเจ้าโอ แม่ จ่าจ่าแล้วครับแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบอีกรอบนะฮะ ตั้งเกมกันใหม่ครับวัดม่วง บอลเปิดมายิงตรงนี้ก็โอ้ แม่เจ้าต้นตวัดตามหนาตรงนี้ก็น่าเสียดายนะครับ โอ้โหถากเสาออกไปนิดเดียวเอง เปิดมาตรงนี้ก็เอาโจยังได้บอลอยู่นะครับ ดึงนิดนึง เปิดมาที่รันถ่ายไปนะครับที่หนึ่งยังได้บอลอยู่ครับ หนึ่งดึงนิดนึง ล็อก จ่ายไปอีกรอบก็ติดทางด้านวัดม่วงนะครับก็ยังช่วยกันดีอยู่ โอ้ลูกนี้ตะโกนวิ่งมานี่เตะสกัดออกด้านข้างไปเลยนะครับ เป็นลูกทุ่มของโนเนมครับทุ่มสั้นๆไปที่โจคืนหลังมาที่รัน ยังได้บอลอยู่ เล่นสั้นๆกันอยู่ มาที่รันอีกรอบ จ่ายไปที่ จ๊อบคืนไปที่หนึ่งตอนนี้ต้องลงไปยืนเซนเตอร์แล้วนะ บอลตัดบอลได้นะครับอ้าวสั้นไปนะครับจ่ายไปที่โจ ทำท่ายิงไม่ยิงนะครับจ่ายเพื่อนไป ได้ไหมทันไหมยังทันอยู่ครับแต่ว่าก็ เล่นบอลต่อไม่ได้นะครับมาที่บิวนะครับเบอร์สิบเอ็ดจ่ายมาตรงนี้ก็ยังไงเอ่ยเจ้าทันมีโอกาสยิง ล็อกหนึ่งสองโอ้โห ง้างเท้าจริงๆแต่โดนแย่ไปได้นะครับเปิดมาตรงนี้ก็โอทันไหมโอ้โห ไม่ ไม่ทันนะครับเจ้าโอนะครับมีโอกาสนะฮะ จอบมงไว้ได้นะครับบอลอยู่ที่บอลเดินไปที่นัด เปิดมาที่ทันลงโล่งตรงกลางสนามครับไปไปที่บิว โอ้จะไฟตรงนี้แต่ว่าเจ้าหนึ่งนี้ดักทางบอลไม่ได้นะครับ โอ้โหลองตัวครับโจตายมาที่ห้าเบอร์ห้าสิบสี่ ยังไงจะดึง ก็โดนบังออกด้านหลังไปนะครับ จะเปลี่ยนตัวนะครับทางด้านอู๊ดลงมาแทนรันนะครับแล้วก็ทางด้านแว่นนะครับลงมานะครับแทนเพื่อนเบอร์ห้าสิบสี่นะครับ วัดม่วงก็เปลี่ยนตัวครับเจ้าใหญ่ลงมาแทนฟลุกนะฮะแล้วก็ โอ้โห เจ้าบอลนะครับออกมานะครับ สกอร์ตอนนี้นะครับห้าประตูต่อหนึ่งนะครับ น่าจะอยู่ในช่วงทดเวลาแล้วนะครับ ยังได้ลูกทุ่มครับวัดม่วงใหญ่ทุ่มไป หันมงกลับมาอยู่ที่โจ อ้าวทันยังได้บอลอยู่ครับ โอ้ ไฟสวยนะครับตรงนี้โจ ยังติดเจ้ารันเจ้านัดนะครับยิงลูกนี้ไหมติดอยู่ที่หนึ่งครับเปิดมา ก็โดนเจ้าทานแย่ออกด้านข้างไปเป็นลูกทุ่มครับตอนนี้อ้าวโล่งๆครับโจยังไงเอ่ยโอ้โห กระโดดบอลไปโดนมือนะครับเป็นลูกแฮนด์บอลนะครับ ไม่น่าเสียดายนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงทดเวลานะครับคู่แรกของเราในวันนี้นะครับวัดม่วงนะครับ ตามหลังโนเนมอยู่หนึ่งประตูต่อห้านะครับ ป๊อปเปิดมา ตัวได้บอลอยู่กระโดดลูกนี้ก็ยังได้อยู่ครับที่ท็อป โอ้โห ระวัง ส่งไปให้กับโจนะครับ อยู่ที่อู๊ด บางบอลนิดนึงครับรบกวนระวังเข้าด้านหลังนะครับไม่เอานะ ถ่ายไปที่หนึ่งครับเล่นสั้นที่จอร์จมาที่โจไฟลูกนี้สวยครับยิงลูกนี้โอ้โห เจ้าหนึ่งยิงนี่ไกลไปนิดนึง อ่าแล้วครับหมดเวลาการแข่ง